สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง รอไม่ไหว อดีตแกนนำพิราบขาวบุกกกต.จี้ยุบเพื่อไทย ปมเต้นครอบงำพรรค ขีดเส้นตายส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ 24 กรกฎาคมนี้ หากไม่ทำยื่นปปช.ผู้ตรวจราชการ เอาผิดมาตรา 157 วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.วรชิตวุฒิกุล อดีตแกนนำพิราบขาว 2006 พร้อมคณะเดินทางเข้าทวงถามกับกกต.เรื่องร้องเรียนเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 กรณีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ผู้ซึ่งโทษจำคุกคดีอาญาถึงที่สุดแล้ว จะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้ แต่ได้แสดงออกในลักษณะครอบงำพรรคเพื่อไทย โดยได้ไปนั่งแถลงข่าวในสถานที่ของพรรคก่อนมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง และการสมัครสสทำตัวเป็นเสมือนตัวแทนพรรค ซึ่งสถานที่ที่แถลงข่าวนั้นเป็นของโฆษกพรรคและกรรมการบริหารพรรคที่ใช้ชี้แจง แต่นายณัฐวุฒิไปนั่งแถลงข่าวเอง แม้ที่ผ่านมาพรรคได้บอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียง แต่ต้องบอกว่าการจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ ต้องมีการสมัครสสในการเลือกตั้งแล้ว นายนพรุจกล่าวว่าตนได้ยื่นเรื่องดังกล่าวเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยไว้เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 หลังจากที่มีพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 ถึงตั้งกรอบเวลาไว้ในการทำงานของกกต.ในการรวบรวมพยานหลักฐานไว้ และมีหนังสือตอบรับจากกกต.ให้ตนเข้าให้ปากคำในวันที่ 9 มีนาคม 2566 แต่จนบัดนี้เป็นเวลา 166 วันแล้ว กกต.ยังไม่ดำเนินการใดๆ ซึ่งเกินกรอบเวลาที่ควรดำเนินการแล้ว ฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าหากกกต.ยังยึดหลักในการดำเนินการกับพรรคการเมืองทุกพรรค ก็ต้องดำเนินการส่งศาลรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุด โดยเบื้องต้นเรื่องนี้เป็นความผิดต้องห้ามตามพรบ.ว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 28 คือพรรคอนุญาตให้คนผู้ไม่ใช่สมาชิกพรรคเข้ามาครอบงำประกอบให้เป็นเหตุต้องยุบพรรคตามมาตรา 82 วรรค 3 ดังนั้นกกต.ต้องดำเนินการภายในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ หากไม่ดำเนินการตนจะไปยื่นเรื่องเอาผิดกับกกต.ทั้งหมดในมาตรา 157 ที่ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดิน และจะไปฟ้องศาลอาญาและศาลปกครองด้วยตนเอง อยากให้กกต.รีบดำเนินการโดยเร็วเพราะผมถูกกล่าวหาว่ารับกวย ซึ่งความจริงไม่ได้รับ ฉะนั้นการที่เงียบไปเนื่องจากตนได้ยื่นในกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วย แต่ถ้ากกต.ยังยึดหลักนิติธรรมนิติรัฐ ก็ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นผู้วินิจฉัย แต่พอตั้งแต่สอบปากคำตนในวันที่ 9 มีนาคม 2566 ยังไม่มีคำตอบหรือหนังสือส่งถึงบ้านตนสักฉบับ เรียกว่าเงียบแบบสนิทในเรื่องนี้ เข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องของนายพิธา ผมเข้าใจแต่ผมให้โอกาสถึงแค่วันที่ 24 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ก่อนที่จะเดินทางมายื่นหนังสือกับกกต.นายนพรุจพร้อมผู้ถือศีลนุ่งขาวห่มขาว ได้ไปกราบสักการะพระพรหมประจำศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ โดยขอให้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป ให้คนที่คิดร้ายต่อบ้านเมือง ไม่ให้มีโอกาสในการทำร้ายบ้านเมืองให้สำเร็จได้ และขอให้คนดีมาทำหน้าที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ